คุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้สี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะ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 ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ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 คุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ครับ ไม่ ไม่ได้ครับพี่ต้องจ่ายเงิน ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ครับ ไม่ ไม่ได้ครับพี่ผม
คุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ครับ ไม่ ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะคุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ครับ ไม่ ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ คุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ครับ ไม่ ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะคุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ครับ ไม่ ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ คุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ครับ ไม่ ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ